คลิปนี้เราจะมาสอนการใช้งานแอป Nexto เรื่องใบสั่งขาย ขั้นตอนแรกให้เรากดไปที่ขีด3ขีด จากนั้นให้เราเลือกใบสั่งขาย แล้วกดไปที่บวกตรงมุมบนขวา วันที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แวตรวมใน แวตแยกนอก ไม่มีแวตเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่เราเลือกเป็นแวตรวมในนะคะ หน่วยเงินเป็นบาท ใบเสนอราคาอ้างอิง ในคลิปที่แล้วเราได้ทำใบเสนอราคาไว้แล้ว จากนั้นให้เรากดไปที่มุมตรงลูกศรมือนะคะ จากนั้นให้เราเลือกรายการที่เราทำไว้แล้วนะคะ จากนั้นให้เรามาเช็คความถูกต้องนะคะ เมื่อเราเช็คความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราติ๊กถูกค่ะ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นเรื่องใบสั่งขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ